โอ้สวยมาก
Scan that, then I'll get you all your card on it. Trail maps.
Skyline Trail I need that.
Oh yeah, you going to Skyline today? It's going to be on this blue map.
โอเค
You'll go 19 miles up this road, and you'll see a ton of people up there. That's where you're going. <laughs>
<laughs>
น่าจะอย่างน้อย5 ชั่วโมงอย่างต่ำตรงนี้แล้วก็อ้อมไปด้านซ้าย
ไฮครั้งแรกในปี 2024
นะตอนนี้เราอยู่ตรงนี้เราจะเดินอย่างนี้ ตรงจุดสูงสุดตรงนี้ แล้วเราไม่ได้เดินลงทางนี้เราเดินกลับ
โอเค
เพราะว่าตรงนี้มันอยู่ตรงหลังเขามันจะมองไม่เห็นอะไรละไม่ค่อยเห็นอะไรเดินกลับจะสวยกว่าเดินจนกว่าจะเจอหิมะ
ชันมาก
ชันมาก อีก5 ชั่วโมง อะไรอ่ะ
เบนโตะ
เพราะว่าข้างบนมันยังเป็นหิมะอยู่ไงเขาจะเดินขึ้นไป พอเจอหิมะแล้วเขาก็ สกีลงมา
โอ้ โห
แถวตรงนั้นจะเรียกว่าพาโนรามา ถ้าเราขึ้นไปนั่งอ่ะมันจะเป็นภาพแบบพาโนรามา
โอ้ย สวยมากเลย
เมื่อกี้แบบเห็นใกล้มากเลยตกใจมากเลยเหมือนหนูยักษ์เลยตัวอะไรอ่ะ
ก็พวกมามอสนั่นแหละเขาว่ามันแต่ว่ามันอาจจะมีชื่อเรียกต่าง เราจะขึ้นไปเข้าห้องน้ำบนนู้น
นู้นนะ
ใช่เราจะขึ้นไปจนกว่าจะเจอหิมะ ไปค่อยๆเดินไม่เป็นไร พี่โอไม่เหนื่อยใช่ไหมล่ะ ฮะ พี่โอไม่เหนื่อยใช่ไหม ไม่เหนื่อยเนาะ
มันก็ใจเหรอ
ใช่เพราะว่าพี่โอปวดห้องน้ำไงห้องน้ำอยู่บนนู้น
ไม่ปวด
ไม่
มันได้ดื่มเลย
ยังไงก็ต้องเข้าไปเข้าเถอะ เดินไปเข้าห้องน้ำเอง ไปฉี่ตามป่าตามพงไม่ work
อาจารย์คะหนูขออนุญาตไปดื่มน้ำปัสสาวะค่ะ
<laughs> บนยอดดอย
กลัวมากมันไม่กลัวเราเลยเมื่อกี้กำลังจะไปนั่ง
เขามาออกแดด
มาโชว์ตัว
ใช่ใช่จ้ะ ระวังหน่อยนะมันเป็นเหวลงไประวัง
โอ้ โหตรงนี้เย็นมาก
อันนี้มา หิมะมันละลายไงมันก็เลยกลายเป็น น้ำตก หิมะยังหนาอยู่เลยเพราะว่าตรงนี้แบบ14 องศานะ ประมาณนั้นนะ